ลองเปิดสวิตช์ครับ 3 2 1 ถ้าเกิดการช็อตหลอดไฟมันก็จะสว่างขึ้นแบบนี้ สวัสดีครับ มาเจอช่องแจ๋วกะจ่อยนะครับ ก็วันนี้จะพาทุกคนมาทำ safety plug นะครับไว้ประจำโต๊ะซ่อมของช่างนะครับไอ้ safety plug นี่หลักการง่ายๆมันก็คือเราจะใช้ตัวหลอดไฟนะครับ อนุกรมเข้าไปในวงจร แล้วก็มาผ่านปลั๊กตัวนี้ หลอดไส้ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่คล้ายๆฟิวส์นะครับ แล้วก็พอมันเกิดการลัดวงจรของอุปกรณ์ที่เราซ่อมอยู่ หลอดไฟก็จะสว่างขึ้น มันก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราซ่อม หรือว่าอุปกรณ์ที่เราซ่อมอยู่ มันเสียหายนะครับ หลักการก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ และมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เรามาดูการต่อคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้ปลั๊กแบบนี้ปลั๊กคอมนะครับ ออกแบบให้มันใช้กับปลั๊กคอมที่เป็น3ขาที่มี ground ได้นะครับ สายลายนะครับ สายไฟก็จะมาเข้าสวิตช์นะครับ ตัวนี้ออกมาสายสีแดงนะครับ มาผ่านสวิตช์นะครับ สวิตช์เปิดปิดตัวนี้ แล้วก็มาที่หลอดไฟนะครับ จากนั้นสาย neutral ก็จะมาเข้าที่ปลั๊กรอไว้ที่ neutral นะครับขา neutral พอไฟมัน ผ่านสวิตช์มาที่หลอดไฟ ตัวหลอดไฟมันก็จะทำหน้าที่คล้ายๆตัวความต้านทาน นะครับ เพื่อ ส่งกระแส มาเส้นนี้มารอที่ขาลายของ ปลั๊กนะครับ หลักการก็จะประมาณนี้ พอเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราจะ test มาเสียบเข้าตรงปลั๊กนี้ หากมันไม่มีการช็อตของวงจรนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะสามารถใช้ไฟได้ แต่ว่าอาจจะไม่เต็มที่เพราะว่าโดนจำกัดกระแสด้วยหลอดชุดนี้นะครับ หลอดที่ใช้เราก็จะใช้เป็นหลอดไส้ขนาด 60 วัตต์ถึง 100 วัตต์ หากในภาวะปกติที่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราซ่อมอยู่ตัวนี้ที่เราเสียบเข้ากับปลั๊กตัวนี้นะครับ มันทำงานได้ปกติมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ หลอดตัวนี้ก็ไม่ส่งแสงสว่างนะครับ แต่ถ้าเครื่องตัวนี้มันช็อตมันก็เหมือนสายไฟตัวนี้มันต่อตรงถึงกันเลย หลอดไฟตัวนี้ก็จะสว่างขึ้น หลักการก็จะประมาณนี้นะครับ สาย neutral เข้าตรงนี้ สายลายสายมีไฟออกมาจากปลั๊กก็จะวิ่งมาผ่านสวิตช์แล้วก็มาต่อกับขั้วหลอดไฟอะไรประมาณนี้นะครับ การต่อวงจร อุปกรณ์คร่าวๆเราก็จะมีแค่นี้นะครับ มีปลั๊กที่ใช้กับตูดคอมเนาะ มันเรียกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มี3ขานะครับ ผมเลือกตัวที่มี ground ด้วยนะ เพราะว่าจะให้มันปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ สายไฟสายที่เป็นสายลายก็จะ วิ่งมาผ่านสวิตช์นะครับ แล้วก็จะวิ่งมาเข้าตัวฐานหลอดไฟ ตอนนี้กล่องผมเจาะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ เสียบตัวนี้ลงไป ตัวปลั๊กผมจะให้อยู่ฝั่งนี้นะครับ เราก็จะ ตรงปลั๊กมันก็จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับ ตัวไหนเป็น neutral ตัวไหนเป็น ground ตัวที่เป็นรูปแบบนี้จะเป็น ground นะครับ ตัวนี้จะเป็น ground ตัวนี้เป็น neutral ตัว L นี่คือ line นะครับ line คือสายไฟ เดี๋ยวเรามาต่อวงจรกันเลย สายสีดำเข้า neutral ขันล็อกให้แน่นนะครับ ผมพยายามใช้สายให้มันสั้นที่สุดนะ กรอบเรียบร้อยครับ แล้วเราก็จะล็อกเข้ากล่อง ฝาครอบของเรา ใส่เข้าไป ง่ รายการละ เราจะมาประกอบขั้วหลอดไฟกันนะครับ ตัวสายไฟตรงนี้ผมบัดกรีไว้นะครับ เช็คความแน่นหนาอีกรอบ โอเค เสร็จแล้วก็ ประกอบครับ เนี่ยเรียบร้อย ตรงนี้มันไม่ค่อยแน่นผมว่าจะติดกาวไว้สักหน่อยเนาะ ใช้กาวเป็นกาวยางนะครับติด ที่ใช้ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะใช้สาย AC ตัวนี้ สายตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าสายอะไรไม่รู้แต่น่าจะเป็นสายคอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้ เสียบเข้าไป แล้วก็ไปเสียบที่ปลั๊กนะครับ เดี๋ยวลองวัดไฟดูที่ปลั๊กมันได้เท่าไหร่236 โวลต์นะครับ แต่มันเหมือนจะโดน จำกัดกระแสด้วย ตัวหลอดตัวนี้นะครับมันก็ทำหน้าที่เหมือนโหลด เหมือนความต้านทานตัวหนึ่งตัวนี้ แต่หลอดที่ใช้ได้ก็จะเป็นหลอดไส้นะครับตัวนี้ใช้แค่หลอดไส้หลอดฟลูออเรสเซนต์ หลอดไอ้รุ่นใหม่ใช้ไม่ได้นะครับ พวกหลอดตะเกียบหลอดไอ้ ประหยัดไฟ รุ่นใหม่จะใช้ไม่ได้ ใช้ได้แค่หลอดไส้รุ่นเก่าครับ เราก็มีอุปกรณ์ประจำการโต๊ะซ่อมเราเรียบร้อย นะครับ สร้างไม่ยากนะอุปกรณ์น้อยมากน้อยชิ้นมาก ถ้าไม่มีปลั๊กตัวนี้ก็สายไฟต่อเลย แค่เอาตัวหลอดตัวนี้มาอนุกรมกับ ปลั๊กให้ได้ก็พอนะครับ จริงสวิตช์ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะ แต่มีมันก็สะดวกขึ้นนะเนาะ นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะมาทดสอบการทำงานของปลั๊กนี้ให้ดูนะว่ามันทำงานไง ครับปลั๊กตัวนี้นะ ผมจะช็อต สาย2เส้นเข้าหากันเลย ช็อตแม่งเลยแบบนี้ ช็อตสายนะครับ พันไว้หน่อย เผื่อมือเผลอไปโดนครับ ทำงานกับไฟฟ้าพวกนี้ต้องระมัดระวังที่สุด ประมาณนี้นะครับ ช็อตสาย line กับ neutral เข้าหากันในปลั๊กตัวนี้ จากนั้นเราก็จะเสียบปลั๊กครับ แล้วก็จะใช้ปลั๊กที่มันช็อตตัวนี้ เสียบเข้าไปครับ ลองเปิดสวิตช์ครับ3 2 1นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับถ้าเกิดการช็อตหลอดไฟมันก็จะสว่างขึ้นแบบนี้ ลองวัดไฟดูครับ 236 237 เสียบปลั๊กครับ ปลั๊กช็อตของเรา ตอนนี้มือก็จะทำหน้าที่เป็นแค่สะพานไฟเนาะ ครับก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ safety plug หรือว่าปลั๊กที่ใช้สำหรับโต๊ะช่างนะครับ ก็วิธีการใช้งานง่ายๆก็แค่เอาสายนี้ไปเสียบเข้ากับปลั๊กไฟบ้านนะครับ แล้วก็ใช้ ตัวอุปกรณ์ ปลั๊กของตัวอุปกรณ์ที่เราจะทดสอบ สมมุติเราซ่อม power amp เสร็จแล้วเรา ไม่รู้ว่าเอ้ยวงจรที่เราต่อมันถูกต้องหรือเปล่านะพวกหม้อแปลงพวกอะไรมันมีปัญหาหรือเปล่า เราก็มาเสียบที่ช่องนี้แล้วก็เปิดสวิตช์ ถ้าไฟสว่างวาบ แล้วก็ไม่ดับลงเนี่ยก็แสดงว่าไอ้เครื่องที่เราซ่อมอยู่มันยังมีปัญหาอยู่นะครับ หลักการใช้งานของมันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็แสดงว่าอุปกรณ์มันช็อตอยู่เราก็ไปแก้ไขแล้วก็มากด เสียบ ดูอีกรอบว่าเอ้ยถ้าไฟมันไม่สว่างวาบแล้วก็แสดงว่าเราแก้ไขถูกต้องแล้วมันไม่มีการช็อตในวงจรแล้ว มันก็จะสามารถช่วยให้เราไม่จำเป็นต้องไป ลุ้นว่าเอ้ยเสียบมันจะระเบิดใส่หน้าหรือเปล่านะ <laughs> ตัวนี้ค่อนข้างมีความสำคัญสำหรับโต๊ะช่างนะครับสำหรับมือใหม่มือเก่าอะไรก็ตามที่ ซ่อมพวกหม้อแปลงพวก switching ที่เป็นไฟสูงที่เป็นไฟ220เลยเนี่ยผมว่าตัวนี้จำเป็นนะครับหลักการสร้างก็ง่ายๆเนาะเอาใช้ตัวไส้ไอ้หลอดไส้ตัวนี้เป็นเหมือนฟิวส์ที่เอามาอนุกรมกับปลั๊กนะครับ ตัวหนึ่ง ผ่านสวิตช์มาเข้า หลอดไฟแล้วก็มาเข้าขาลายสายหนึ่งก็มาเข้า neutral พอมันเกิดการช็อตของ2ตัวเนี้ยไฟก็จะสว่างขึ้นครับถ้าไม่เข้าใจลองไปดูตอนแรกๆที่ผมเอามาวางในวงจรนะครับวางเทียบในวงจรหลักการง่ายๆแค่นั้นเองนะครับใช้เหมือนตัวนี้ให้มันเป็นฟิวส์แต่ว่าหลักการทำงานคือถ้ามันเกิดการช็อตในวงจรปุ๊บถ้าฟิวส์มันจะขาดใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นการสว่างวาบขึ้นแทนนะครับก็ ช่วย save อุปกรณ์ save พวก save ชีวิตเราด้วยแหละคือไม่ต้องไปเสี่ยงกับ ไฟช็อตระเบิดใส่หน้าอะไรประมาณเนี้ยไม่งั้นก็ ต้องมาคอยระแวงตอน test เครื่องครั้งแรกนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ